ทัวร์แดนแฟนอาร์ต
ทัวร์แดนแฟนอา ร์ต
ครั้งที่ สี่ ขอเปิดตัวด้วยผลงานจากคุณไคเซอร์ปอน ที่เหมือนจะทำโปสเตอร์ให้มหากาพย์คลิปแสน sub ของพวกเรา เท่สุดๆไปเลย
ทุกคนเหมือนอยู่ในสภาพพร้อมบทขยี้
ต่อมากับโยกิและนมสดกับคำติดปากน่ารักน่ารักจากคุณแก้มใส
จะไม่ได้มีคำติดปากซะหน่อยแถมมันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่เลย
ช่วยไม่ได้แล้วล่ะนมสด ถ้าทุกคนอยากให้นายใช้นายก็ต้องใช้นะ
ไม่
ผีชาตรินที่ยังมีชีวิตโดยคุณเรด
แต่งตัวแฟชั่นเอาเรื่องนี่ทำไมตอนตายถึงใส่กระเพาะขี้ริ้วล่ะ
ต่อไปพวกเราเวอร์ชันม้าโพนี่จากคุณโบนัส เห็นแล้วอยากปล่อยพลังสีรุ้งได้จังเลย
แล้วถ้าตัวฉันที่เป็นหมากลายเป็นม้า จะต้องเรียกว่าหมาหน้าม้าหรือม้าพันหมาล่ะ
นมสด นายอย่าให้ฉันใช้สมองเลยมันเหนื่อยนะ รูปนี้จากคุณพรพัฒน์ที่มีเรื่องราวประมาณว่า ฉันแอบออกไปกินเหล้าและไปนอนเมาอยู่ในตรอก จนนมสดต้องแบกกลับ อืมโรแมนติกจัง
รู้ไหมถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงฉันจะทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ก็อย่าออกไปกินเลยลำบากคนอื่น
น้ำเสียงแห่งความห่วงใย รูปจากคุณสมหมาที่วาดออกมาหล่อเท่ทุกคนยกเว้นฉันคนเดียว นี่อะไรกันเนี่ย
นามปากกาอย่างเท่เลย
โยกินมสดร่างผู้หญิงจากคุณโอ๊ต แอล แอล
ตัวนายเห็นอะไรต้องกลัวขนาดนั้นน่ะ
อาจเห็นบิลค่าไฟก็ได้นะ ตัวฉันที่หล่อขั้นสุดยอดกับตัวนายที่อุบาทได้ใจ
ว่าแต่นามปากกานี่อะไรอะฝีเหรอฝีเนี่ยนะใช้ชื่อนี้จริงๆอะ
นายยังชื่อนมสดเลย
นมสดกับฝีมันคนละเรื่องเลยเว้ย
เหมือนอันนี้คุณ โฟร์ วี โฟร์ จะบอกว่า เป็นพวกเราผสมกับคุกกี้รัน ถ้าพวกเราเป็นคุกกี้แบบนี้ รสชาติก็ต่างกันนะสิ
ตัวฉันยังพอนึกออกนะแต่รสโยกิกับรสผีนี่มันต้องยังไง
น่าจะอร่อยแหละ คุณพิซซ่ากับตัวฉันที่บอกว่าตัวเองหล่อสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องจริง
ถ้างั้นนายก็หลอกตัวเองไปประมาณสิบล้านรอบแล้วล่ะ
อันนี้คุณฮันนี่ดุกอะไรสักอย่างบอกว่าเป็นความรู้สึกของผีที่ต้องคอยเฝ้าดูพวกเราทะเลาะกัน
เชื่อว่านางผีน่ะไม่อยากไปไหนหรอก ไม่งั้นคงหายไปตั้งแต่ฉันไล่ละ
พวกเราเวอร์ชันผู้หญิงอีกแล้ว ขอบคุณครับคุณสมเชล
ส่วนด้านล่างนั่นคือพวกเราเวอร์ชันหมาปอมเหรอ
อันนี้เหมือนคนวาดบอกว่าอยากได้ feel เหมือนสัมภาษณ์ดาราท่านหนึ่ง พลังจินตนาการสุดยอดจริงๆเยี่ยมเลย ว่าแต่นามปากกาอ่านว่าอะไรอะ ปีเหรอ
ใส่หรือเปล่าเหอะ
ว้าว fan art แถมกระดาน ขอบคุณครับคุณแองเจบาตี้
ขวัญใจสาววายไปแล้วสินะพวกเรา
<laughs> ชอบความอะไรก็ไม่รู้ของรูปนี้ไง <laughs>
ขอบคุณครับคุณใบหมอน
คุณโยชิดะมายาดะบอกว่าเป็นร่างปีศาจของนิสัยพวกเราน่ะ แต่เอาจริงๆไฮไลท์ของภาพทั้งหมดคือหน้าของผีชาตลินนะ ชอบมากเลย
เห็นด้วยเห็นด้วย
พวกเราทะเลาะกันแบบโจโจ้จากคุณ Flying Away
ว่าแต่นายเอาเงินไปทำอะไรอีกแล้วล่ะ
ไปรูปต่อไปเลยครับ ว้าว น่ารักจังเลย แถมวาดห้องของพวกเราเต็มๆด้วย
อืมใกล้เคียงกับห้องจริงเลยฮะขอบคุณมากๆนะคุณเอ่อ พี เอ็ม ซี Thunder งั้นเหรอ
คุณยงดูวีเพลย์บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากคลิปฝันร้ายของช่อง Afterword โดยการเอาผีของพวกเราทั้งสองช่องมาเจอกัน
ฮะหนังผีนั่นเคยไปโผล่ช่อง Afterword ด้วยเหรอ
ขอบคุณคุณ ดี ดี อี ซี ที่พูดความในใจของฉันออกมาชัดเจนมาก
ก็บอกแล้วให้เปลี่ยนชื่อไปเลย
อ้าวคุณนินจา ทำไมนมสดใส่ชุดเอสแล้วคนที่เป็นโดนัทกลายเป็นฉันล่ะ
แสดงว่าโดนัทนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถการใช้ไฟสินะ
งูยพวกเราตอนเด็กล่ะน่ารักจังเลยคุณภูมินายดูใจดีสุดๆไปเลยล่ะ
ฉันอาจจะปลงอยู่ก็ได้นะโยกิ
ว้าวคุณคริสต์มาสกับตัวฉันที่หล่อขึ้นสุดยอดส่วนอีกรูปก็ โหผีหล่อบ้าบอมาก
เท่เกินไปจริงๆแหละยอมเลย
คุณออมเล็ตเลมอนที่วาดตัวฉันหล่อๆอีกแล้วแล้วก็อีกรูปก็
ซ้อมเต้นลีลาดไงไม่เห็นจะแปลกอะไรเลย โอ้ยก็บอกว่าซ้อมเต้นลีลาดไงจะอะไรนักหนาเล่า นี่คุณว่าที่ชื่อริคุน่ะเกลียดอะไรฉันหรือเปล่า
เอาน่าอีกรูปก็ไม่ได้ว่านายแย่ซะหน่อยเนี่ยแถมเป็นคนขับอีวาด้วยเท่สุดๆ
แต่ก็ไม่มีฉันอีกไม่ใช่หรือไง
คุณเหมียวซ่ากับพวกเราแบบ ทรี ดี
ฮึมอันนี้เท่แต่ทำไมฉันเหมือนรักคูณจัง
ตัวฉันร่างผู้หญิงจากคุณแพรที่แบบ เหงื่อออกเยอะแปลกๆนะ
อากาศแบบนี้แต่ยังจะใส่ชุดแบบนั้นก็ร้อนไม่ธรรมดาแหละ
โอ้ยน่ารัก
กลายเป็นชิวาว่าไปซะละแต่ยังไงขอบคุณนะคุณอันนี่
อืม อันนี้น่าจะเป็นตัวฉันสักเวอร์ชันหนึ่งจากคลิปแสนซับสินะ แล้วคนวาดนี่เป็นชื่อเก่าของค่ายหนังไทยใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนเห็นรูปนี้ครั้งแรกของคุณคุมะนึกว่าทุกคนกำลังจะต่อสู้กัน แต่อ่านคำอธิบายคือจริงๆทุกคนกำลังแย่งขนมกันอยู่
ฮึมตาเป็นเข้มกันหมดเลยนะ
รูปนี้มันเอ่อ คิดดีไม่ได้เลยแฮะ
คุณยามาดะเขาบอกว่าทุกคนแค่โกรธนายเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ต่อไปมันรูปจากนั้นทอดมันกุ้ง ว้าวว่าแต่นี่ใครอ่ะ
ก็หมอที่ฉันไปหาที่คลินิกประจำไง
อ๋อจำได้แล้วโอเค น่ารักดูผีตัวเล็กๆสิน่ารักสุดๆไปเลย
ขอบคุณคุณแอนนี่ที่ว่าฉันออกมาได้เท่มาก
อันนี้เป็นตัวฉันที่กลายเป็นจอห์นวิกหลังจากพบว่านายถูกฆ่าตายนะ
เอาจริงนะฉันว่าฉันนี่แหละจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดจนจบแต่ที่สำคัญกว่านั้น พวกเรามาอ่านชื่อคนวาดพร้อมกันดีกว่าฟิว
ฟิว <laughs> ปริ้งโยกิตาหวานจากคุณ แอล พี ว่าแต่ แอล พี นี่ยี่ห้อทีวีหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น แอล จี แอล จี เข้าใจไหม
พวกเราเวอร์ชันสลับเพศที่ยืนคู่กับเวอร์ชันขี้เกียจอีกที จากจิ้งจอกทะเลคนไม่ดัง
อืมนามปากกาโดนใจจังชอบนามปากกา
และจบด้วยภาพพวกเราในวันสงกรานต์จากคุณธัญญะ
ซึ่งเรื่องจริงก็คือพวกเราไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะฉันไม่เล่นน้ำและโยกิก็เอาแต่นอนตากแอร์
แต่พี่อาจจะออกไปเล่นน้ำก็ได้นะ
น้ำมนต์นะสิ
ใครสนใจอยากส่ง fan art มาให้พวกเราเมาส์กันสนุกๆก็ส่งมาได้สองช่องทาง